ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เที่ยวบินที่ 2563 กำลังจะออกเดินทางในอีกไม่กี่วันข้างหน้า กรุณาไปยังประตูทางออกหมายเลข 2562 สัมภาระท่านควรมีแต่สิ่งที่ดีที่สุดติดตัวไปเท่านั้น ทางเราไม่อนุญาตให้นำความเศร้าหมอง ความผิดหวัง ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ โรคภัยไข้เจ็บ หรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงติดตามท่านไปด้วย กรุณาทิ้งลงในถังขยะ ณ ประตูทางออกก่อนขึ้นเครื่อง เที่ยวบินนี้จะใช้เวลาทำการเดินทาง 12 เดือน กรุณารัดเข็มขัดนิรภัย จุดหมายปลายทางคือสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ จิตใจที่เบิกบาน ความรัก ความเมตตากรุณา ความเจริญรุ่งเรืองสมหวัง ความร่ำรวย เที่ยวบินนี้เราจะบริการอาหารดังต่อไปนี้ เครื่องดื่มที่ผสมด้วยมิตรไมตรี อาหารที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง ของว่างที่ทำให้เบิกบานใจ หนังสือแห่งความก้าวหน้า สลัดรวมของความสำเร็จ เค้กที่กินแล้วมีแต่โชคลาภ และของหวานที่รวมเอารอยยิ้มเข้าด้วยกัน ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุข มีความรื่นรมย์ มีความสะดวกสบายตลอดเส้นทางการบิน 2563 เราขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทาง